ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคนดู stream สดอา TikTok ของเราเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนและวิธีการมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยเนาะ ขั้นตอนแรกครับให้เรามาที่หน้า Google ของเราก่อนนะครับแล้วก็ search คำว่า เค เอ็ม Social นะครับเดี๋ยวลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้เข้ามากันได้เลยเนาะอ่ะเดี๋ยวผมเข้าสู่เว็บไซต์เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเข้ามาเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลย เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับแล้วสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ตรงนี้ได้เลยเนาะแต่ผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลงชื่อเข้าใช้แล้วก็แล้วกัน อ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาดูตรงนี้ได้เลยเนาะก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายเลือกเลยนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะเดี๋ยววันนี้ก็จะใช้ด้านของ TikTok ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็น อ่าเพิ่มคนดู stream สดตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการต่างๆของเว็บไซต์ได้เลยเนาะก็จะมี สิบห้า นาที สามสิบ นาที หกสิบ นาที เก้าสิบ นาที และ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะเอาเป็นแค่ สิบห้า นาทีพอเนาะอ่ะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่ stream สดของเรานะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้มาใส่ได้เลย อ่ะเราก็จะวางไปเลยเนาะจำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะใส่ไปสักหนึ่งร้อยก็แล้วกันเนาะ เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถมาตรวจสอบกันด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับไม่เลยพลาดเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ อ่ะได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จจะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับเราคลิกที่นี่เพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็จะเด้งมาหน้าปกการซื้อคุณแล้วนะครับก็สามารถดูออเดอร์ใหม่คุณตรงนี้ได้เลยตอนนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะครับแล้วก็มีลิงก์ที่เพิ่งแนบไปด้วยนะก็มาตรวจสอบกันได้ได้เลยนะครับก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเติมเงินตรงนี้เนาะให้เรากดมีเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีสามช่องทางการชำระเลยเนาะก็จะมีทั้งพร้อมเพย์ TrueMe Wallet นะครับแล้วก็คริปโตเคอเรนซีเนาะเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดที่เพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมียอดใช้งานสะสมห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับก็จะสามารถดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีๆเลยนะครับก็จะมีมากกว่าสามร้อยกว่าเรื่องเลยนะครับก็มีทั้งภาคไทยซับไทยเนาะมาหาดูกันได้เลยนะครับต่อมานะครับเราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้นะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับก็ตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับก็สามารถมาหาดูกันได้เลยส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันแล้วนะครับก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อได้เลยเนาะ ใครที่มีปัญหาต่างๆนะครับอยากจะติดต่อแอดมินนะครับก็สามารถไปที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับเข้ามาหน้าต่างการติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาดูตรงนี้ได้เลยเนาะทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ด้วยตอนแล้วครับก็อย่าลืม add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็กดตรงนี้มาเพื่อสแกน คิว อาร์ Code หน้าไลน์ตรงนี้ได้เลยเนาะ ต่อมานะครับเรามาดูตัวช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาแล้วแต่เสด็จเรื่องของคุณถ้ามีความเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับก็สามารถแอดไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วกดส่งต่อด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวลองไปดู stream สดของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ยอดขึ้นมาครบตามจำนวนที่เราเลือกไว้ในเว็บไซต์แล้วหรือยังเนาะ อ่ะตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวก็ต้องรอสักครู่นะครับเพราะว่าเว็บไซต์ทำรายการตามคิวเนาะเพื่อไม่ทำการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนที่เว็บไซต์ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็แล้วกันเนาะอ่ะหลังจากรอสักครู่นะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้คนดูของเราขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วนะครับก็สามารถมาตรวจสอบกันหน้านี้ได้เลยส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับก็ให้เรากลับมาที่หน้าเว็บไซต์ของเราก่อนเนาะหลังจากนั้นให้เราไปที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับเข้ามาหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนาะส่งลิงก์ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆคุณหรือคนที่คุณรู้จักได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคุณเติมขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะครับคุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะถ้าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ